ที่มีคุณภาพแบบ ไม่รอช้าครับไปพบกันเลยครับกับพรีเซนเตอร์ของ Peppermint Field พีพีกฤษฏ์
ลมหายใจที่มีคุณภาพสุด Peppermint Field ลมหายใจที่มีคุณภาพสุด Peppermint Field สุด Peppermint Field ลมหายใจที่มีคุณภาพสุด Peppermint Field
ส่งเสียงกรี๊ดดังๆมาครับพรีเซนเตอร์ Peppermint Field พีพีกฤษฏ์เย้ ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย เอ้าเสียงมา Lovely ว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนอีกทีนะครับผม
ว้าว นี่บอกเลยเชิญทักทายทางด้านซ้ายทางด้านขวาตรงกลางบนชานชาลาเชิญพีพีได้เลยครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ ตรงนี้ด้วยตรงนี้
น่ารักมาก
อีกฝั่งอีกฝั่ง
ไปเลยไปเลย โอ้โห มาทุกด้านมาทุกด้านแน่นมาก สุดยอด แล้วก็นี่เป็นการเฉลยแล้วด้วย RPP เดี๋ยวขึ้นหน้านิดหนึ่งเดี๋ยวให้ทีมงานเซตเวทีเป็นการเฉลยเลย ว่าใส่ชุดมาแบบเข้มๆนะวันนี้ อันนี้คือ
สีดำสีดำ
เป็นโหวตที่ชนะ
ใช่ครับผม
เตรียมมายากไหมฮะสำหรับการเตรียมตัวทั้งสองลุคเลย
ก็ที่จริงเตรียมมาสองลุคเลยวันนี้ แต่ว่าแบบเหมือนแฟนๆโหวตมาอยากให้ใส่สีดำมากกว่า
อ่าฮะ
ก็เลยใส่แบบเป็นสีดำมาครับ
อ่าฮะเท่ไหม เนอะคือเป็นคนที่แบบได้ทุกลุคเลยจริงๆสดใสก็น่ารักมากๆ แล้วก็เท่ก็แบบมีความ cool เท่มากๆเลยจริงๆนะอ่ะมาพูดคุยกับบทบาทใหม่นี้กันหน่อยดีกว่าเนอะอ่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญท่านบริ
ได้ครับ